สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้อ่านพระวจนะใน2โครินธ์บทที่5ข้อที่21วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าความชอบธรรมเป็นของขวัญในพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วพระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาปที่พระเยซูได้ถูกลงโทษบนไม้กางเขนนั้นก็คือการที่พระองค์ตายไถ่บาปเราเพราะเห็นแก่เราเพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในหัวใจในวิญญาณในชีวิตของเราชีวิตนิรันดร์ก็ได้ถูกถ่ายเทเข้ามาในวิญญาณของเราเรียบร้อยความชอบธรรมก็มาด้วย ไม่เพียงแต่เราได้พระเยซูนะคะแต่พระองค์ประทานความชอบธรรมมากับพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นความชอบธรรมก็คือว่าเรามีธรรมชาติของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงสร้างความชอบธรรมของพระองค์อยู่ในตัวของเรา อยู่ในวิญญาณของเราจะทำให้ชีวิตของเรามีจุดยืนที่ถูกต้องจะทำให้ชีวิตของเรามีจุดสตาร์ทก็คือการบังเกิดใหม่มากับความชอบธรรมมากับพระเยซูคริสต์มากับพระเจ้าจุดยืนของคริสเตียนต้องมีถ้าไม่งั้นนะคะเราก็จะถูกซัดไปซัดมาเราก็จะถูกมารซาตานเนี่ยรบกวนเราจะทำให้เราไม่มีจุดยืนได้จะทำให้เราดำเนินชีวิตที่ผิดไปเพราะฉะนั้นนี่คือความชอบธรรมที่เป็นของขวัญที่พระเจ้าให้แก่เราในพระเยซูคริสต์คือของขวัญแห่งพระคุณที่มอบให้แก่เราโดยพระเยซูคริสต์หนังสือยอห์นบทที่1ข้อที่17กล่าวว่าคือว่าเราได้ทำบัญญัตินั้นมาทางโมเสสส่วนพระคุณและความจริงมาทางพระเยซูคริสต์ เอเมนแล้วก็พระคำของพระเจ้าในโรมบทที่5ข้อที่17กล่าวว่าคนทั้งหลายที่รับพระกรุณาอันไพบูลย์และรับของประทานก็คือความชอบธรรมก็จะดำรงชีวิตและครอบครองโดยพระองค์ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์ก็หมายความว่าคือผู้ที่จะยึดความชอบธรรมนั้นได้ก็จะครอบครองนั่นคือการครอบครองที่ถูกต้องก็คือเรามีความชอบธรรมที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงประทานให้กับเราถ้าเรามีพระเยซูเราก็ครอบครองเราก็เป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าบอกว่าเรายึดความชอบธรรม ที่พระเจ้าให้กับเราผ่านพระเยซูคริสต์ได้ถ้าเราไม่มีพระเยซูคริสต์ความชอบธรรมก็ไม่มีเราก็เป็นคนอธรรมเราก็เป็นคนบาปเราก็ไม่ได้ยึดพระคุณแห่งความจริงที่พระเจ้าประทานให้ผ่านพระเยซูหมายถึงการที่พระองค์ได้มาไถ่บาปเรา นะ เราก็ไม่มีชีวิตนิรันดร์เราก็ไม่มีบังเกิดใหม่เราก็ไม่มีความชอบธรรมของพระเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าเรามีพระเยซูคริสต์พระเยซูประกาศว่าเราเป็นคนชอบธรรมพระเจ้าให้เราผ่านจากนรกเป็นไปอยู่สวรรค์จากอาณาจักรแห่งความมืดกลายมาอยู่ในอาณาจักรแห่งความสว่าง ให้เราตระหนักให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราเป็น เราต้องรับผิดชอบความเชื่อของเรา เราต้องยืนหยัด เราต้องมีจุดยืน เพื่อเราจะดำเนินชีวิตยึดเอาความชอบธรรมของพระเจ้า ถ้าเราไม่ยึดความเชื่อ เราก็ไม่ได้ยึดความชอบธรรม เพราะฉะนั้นความชอบธรรมของเราไม่ใช่เราผลิตเองทำเอง แต่ผ่านความเชื่อโดยพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นเราจึงมีความกล้าในการที่จะอธิษฐานในการที่จะใช้ชีวิตสามัคคีธรรมกับพระเจ้าและคาดหวังคำตอบด้วย นี่คือสิ่งที่เราต้องมั่นใจในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราของขวัญที่ยอดเยี่ยมก็คือพระเจ้าประทานพระองค์เองให้กับมนุษย์ และพระองค์ให้นะความชอบธรรมมาด้วย และพระองค์ให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ไม่ต้องถูกพิพากษาลงโทษเพราะฉะนั้นเราต้องยึดมั่นในพระเยซูเพื่อความชอบธรรมของพระเจ้าจะเป็นของขวัญที่ล้ำค่าและชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่นะคะคาดหวังคำตอบจากพระเจ้าได้ ถ้าเราบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานเราต้องอธิษฐานด้วยความเชื่อคนชอบธรรมอธิษฐานมีพลัง ทำให้เกิดผล เราต้องเชื่อว่าเราเป็นคนชอบธรรมก่อน เราต้องเชื่อว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า เราต้องเชื่อว่าพระเจ้าเป็นจอมเจ้านายเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะตอบคำอธิษฐานของเรา เพราะว่าพระเจ้าของเราไม่ตาย แต่ทรงพระชนอยู่ และเมื่อเรามีความชอบธรรมของพระเจ้าเรามีพระเยซูคริสต์ทำให้เรากล้าหาญกล้าที่จะใช้ความเชื่อในหนังสือมาระโกบทที่16ข้อที่17บอกกับเราชัดเจนว่ามีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นขับผีก็ออกวางมือรักษาโรคก็หายคาดหวังคำตอบได้เลยและสิ่งที่เราจะทำได้มากกว่านั้นก็คือเราสามารถที่จะควบคุมอำนาจของมารซาตานได้ด้วยนะคะ เราปกครองมารสามารถที่จะขับสามารถที่จะห้ามสามารถที่จะรื้อถอนและทำลายสิ่งที่มารซาตานมาปลูกมาหว่านเอาไว้ในชีวิตของเราก็ดีมันไม่มีสิทธิ์อีกต่อไปแล้วถ้ามันเอาเข้ามาเราก็มีสิทธิ์ถอนได้คนมากมายถ้าเขาไม่มีพระเยซูคริสต์เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะถอนอำนาจของมารได้นะคะควบคุมมารไม่ได้ปกครองมารไม่ได้แต่ใครก็แล้วแต่ที่ไม่ทำบาปและยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงตายแทนเราก็คือพระเจ้ามาอภัยเหนือบาปของเราแล้วเรากำลังยึดความจริงตรงนี้ว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงทำแทนเราที่กางเขนนั้นเป็นเหตุให้เราเป็นคนที่ได้รับความชอบธรรมโดยพระเยซูคริสต์เป็นผู้ประกาศว่าเราเป็นคนชอบธรรม เพราะฉะนั้นเราจึงมีสิทธิในการที่จะจัดการกับบาปจัดการกับมารจัดการกับทุกคำสาปได้ที่กางเขนนั้นพระองค์รับคำสาปแช่งนะคะและการเป็นขึ้นมาจากความตายทำให้พระเยซูคริสต์ได้มอบสิทธิอำนาจนะฤทธิเดชฤทธานุภาพทั้งสิ้นในแผ่นดินโลกในสวรรค์ก็ดีส่งมอบให้กับผู้เชื่อหรือคริสตจักรเพราะฉะนั้นเราจะมาเชื่อพระเจ้าเล่นๆไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าพระเจ้าทำจริงพระเจ้ามาจริงพระเจ้ามาตายจริงพระเจ้ามาไถ่จริงและพระองค์ก็ให้สิ่งที่พระองค์สัญญานั้นจริงๆทางพระเยซูคริสต์ นะฮะมากับความชอบธรรมมากับฤทธิเดชมากับความรักมากับสิทธิอำนาจในการปกครองผี นี่คือขอท้าทายนะคะนี่คือชีวิตแห่งความชอบธรรมที่เป็นของขวัญแห่งพระคุณจริงๆนะคะไม่ใช่เราทำเองนะเราทำดีก็ไม่ใช่ความดีของเราจะชนะผีได้ไม่ใช่ความดีของเราจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์แล้วก็ขอเข้าแผ่นดินสวรรค์คงไม่ได้เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์มีเจ้าของก็คือพระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของสวรรค์หลายคนมีคำถามตายไปจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าสวรรค์มีจริงก็อยากจะตอบว่านะพระเยซูมาจากสวรรค์ก็เลยนำเราไปสวรรค์ถูกแล้วก็พาเราไปอยู่สวรรค์ได้ด้วย มนุษย์ในโลกนี้อาจจะไม่ได้ไปสวรรค์มาแต่เรารู้ว่ามีสวรรค์เพราะคนที่มาจากสวรรค์ก็คือพระเยซูคริสต์และพระองค์มาบอกด้วยว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปพระองค์ทรงไปจัดเตรียมที่อยู่ไว้สำหรับเราถ้าไม่มีพระองค์ก็แจ้งให้ทราบแล้วอันนี้พระองค์บอกว่ามีในยอห์นบทที่14ข้อ1ข้อ2ประมาณนี้นะคะเราไม่มีพระเยซูคริสต์เราไม่มีสิทธิ์แน่ๆในหนังสือโรมบทที่8ข้อที่1ก็บอกกับเราว่าการลงโทษการพิพากษาไม่มีในพระเยซูคริสต์ไม่มีสำหรับผู้ที่เป็นลูกของพระเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากถูกพิพากษาลงโทษลงบึงไฟนรกก็ขอให้เราย้ายอาณาเขตก็คือย้ายมาอยู่กับพระเจ้าซะทำไมเราต้องประกาศข่าวประเสริฐเพื่อความชอบธรรมของพระเจ้าจะไปถึงผู้คนมากมายความเชื่อเกิดขึ้นความชอบธรรมก็เกิดขึ้นความโปรดปรานของพระเจ้าก็ตามมาเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงหายหลงผิดไม่ว่าจะเจอความยากลำบากมารซาตานพระเจ้าอนุญาตให้ความยากลำบากเกิดขึ้นเพื่ออะไรคะเพื่อจะฝึกเราแค่นั้นเพื่อจะทดสอบว่าเราเนี่ยรักพระเจ้าจริงไหมติดตามพระเจ้าจริงไหม เวลาคนเจอความยากลำบากเนี่ยจะเป็นการฝัดล่อนความเชื่อนะคะบางคนทนไม่ได้จนไปกราบต้นไม้ต้น <laughs> จนไปกราบผีคืนจนไปเอาผีมาเป็นผู้บงการชีวิตมาควบคุมชีวิตวันนี้ขอให้เราที่จะเข้าใจความจริงสัจจะทำให้เราเป็นไทแม้จะทุกข์ยากลำบากแม้จะเจอสถานการณ์อย่างไรอย่าไปอยู่ใต้ผีเพราะว่าพระเจ้าได้ฉุดเราขึ้นมาแล้วก็ปกครองผีได้ขับผีก็ออก เดี๋ยวสถานการณ์ที่ร้ายๆก็จะเปลี่ยนไปขอให้เรามีพระเจ้าแม้ว่าเราเดินในหุบเขาเงามัจจุราชพระเจ้าสถิตอยู่กับเราอย่ากลัวเลยพระเจ้าจะให้เราผ่านได้นะคะปัญหาเป็นบ้านชั่วคราวไม่ใช่บ้านตลอดไปเป็นนิจมีเวลาเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆพระเจ้าพลิกสถานการณ์ได้นะคะนี่คือความสวยงามมากมายที่พระเจ้าประทานให้กับชีวิตของผู้เชื่อมันเกี่ยวข้องกับการที่เรามีพระเยซูมันเกี่ยวข้องกับความชอบธรรมที่พระเจ้าให้กับเราเราจึงเกี่ยวข้องกับการงานของพระเจ้าเกี่ยวข้องกับการตายเกี่ยวข้องกับสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงทนทุกข์แทนเราแล้วก็ปลงเป็นขึ้นมาจากความตายอย่างมีชัยชนะนะคะนี่คือพระราชกิจของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงประทานความชอบธรรมให้กับเราเป็นของขวัญพระองค์เอาชีวิตของพระองค์มาเป็นของขวัญให้กับเรา ให้ทั้งชีวิตเพราะฉะนั้นสมควรไหมที่เราจะยกย่องที่เราจะนมัสการที่เราจะรับใช้ปฏิบัติพระเยซูคริสต์นั้นพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่รักเราเป็นพระเจ้าที่ทรงตายไถ่บาปเราเป็นพระเจ้าที่ให้ชีวิตนิรันดร์กับเราให้ความชอบธรรมให้ของประทานให้พระคุณให้โอ้สารพัดที่พระองค์จะให้เพราะฉะนั้นเราอย่าดื้อกับพระเจ้าอย่าเป็นคนอธรรมเพราะพระเจ้าให้ของขวัญกับเราแล้วคือความชอบธรรมคนอธรรมก็คือดื้อดึงและกบฏแล้วก็ทำบาปอย่างต่อเนื่องละเมิดกฎเกณฑ์ละเมิดกฎเกณฑ์ของพระเจ้าไม่เชื่อฟังเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังตักเตือนว่ากล่าวสั่งสอนปรับปรุงแก้ไขเพื่อเราจะเป็นคนที่มีชีวิตที่เชื่อฟัง ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าความชอบธรรมของพระเจ้าจะเกิดขึ้นเพราะเรามีวิญญาณที่เชื่อฟังเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าถ้าเราออกห่างจากทางพระเจ้าไปนะคะวันนี้ขอให้เราที่จะกลับมาแล้วก็กลับใจ นะคะความยากลำบากทนเอาเดี๋ยวก็ผ่านแค่ทดสอบไม่ใช่ฆ่าพระเจ้าไม่ทำลายลูกพระเจ้าเพียงแต่ฝึกสมรรถภาพในฝ่ายวิญญาณของเรา และเช็คความเชื่อของเราความพร้อมของเราในการดำเนินชีวิตในเส้นทางแห่งความชอบธรรมเพื่อเราจะปกครองผีเพื่อเราจะปกครองอำนาจแห่งความมืดเราจะไม่ให้ผีมาครอบครองเราหรือปกครองเราได้ถ้าเราถูกรบกวนก็แค่ขับมันออกและผีไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเข้าสิงเราได้เพราะว่าเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าถ้าเราไม่เปิดประตูให้มันเข้ามาถ้าเราไม่ปฏิเสธพระเจ้าการปฏิเสธพระเจ้าคือการไล่พระเจ้าออกจากชีวิตของเราไม่ต้องไล่หรอกพระองค์จะออกไปเองถ้าเราไม่ต้อนรับพระองค์หรือว่าไม่ยอมจำนนต่อแผนงานของพระเจ้า บางคนบอกว่าฉันยังเชื่อพระเจ้าอยู่แต่เรายังไม่รู้ว่าถ้าเราทำบาปถ้าเรามีชีวิตไม่เชื่อฟังและดื้อดึงและกบฏพระองค์บอกว่าพระองค์จะพลัดพรากจากคนนั้นแม้เราจะบอกว่าเรารักพระเจ้าแต่การกระทำของเราไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าก็เป็นการปฏิเสธพระเจ้าไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะโอบกอดความชอบธรรมของพระเจ้าโอบกอดพระเยซูคริสต์ไว้นะคะจงยอมรับของขวัญที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับเรา พระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมพระองค์เป็นของขวัญที่ล้ำค่ามันใกล้คริสต์มาสแล้วพี่น้องพระองค์กำลังให้เราระลึกถึงการเสด็จมาบังเกิดในโลกนี้เพื่อที่จะมาตายไถ่บาปมนุษย์นะไม่ได้มาตรวจงาน <laughs> แล้วก็กลับไปโดยไม่ทำอะไรพระองค์มาแล้วก็พระองค์มาจ่ายราคาที่สูงส่งก็คือการที่พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้น พระองค์เป็นของขวัญที่ล้ำค่าเพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นคริสเตียนเรากำลังได้รับของขวัญก็คือได้รับความชอบธรรมของพระเจ้าได้รับชีวิตนิรันดร์ผ่านทางพระเยซูคริสต์เอเมนจงระลึกถึงความชอบธรรมของพระเจ้าระลึกถึงพระเยซูนั่นเองแล้วเราก็จะอวดไม่ได้ว่าเราเป็นคนชอบธรรมด้วยการประพฤติดีการประพฤติดีของเราไม่สามารถที่จะเข้าแผ่นดินสวรรค์ขับผีก็ไม่ออกยกบาปให้ตัวเองก็ไม่ได้ เรายังมีบาปเรายังเป็นคนอธรรมเรามาเป็นคนให้คะแนนตัวเองไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่าพระเจ้าไม่ยอมรับในเส้นทางที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเอง ไม่ว่าคุณจะเคร่งในศาสนาขนาดไหนอดข้าวอดน้ำอดตลับขับตะนอนเพื่อจะเคร่งครัดในศาสนามันไม่ใช่เส้นทางที่พระองค์จะไปรับประกันรับรองว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบธรรมและไปสวรรค์ได้ไม่มีสิทธิ์นะคะแต่พระเจ้าเท่านั้นทางเดียว One way Jesus ก็คือทางที่พระเยซูมาไถ่บาปเรา เราจึงจะไร้บาปพระเยซูเพียงผู้เดียวที่จะทำให้เราเดินอยู่ในแผ่นดินโลกนี้โดยดึงสวรรค์ลงมาในแผ่นดินโลกคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์และการตายของมนุษย์ที่มีพระเยซูคริสต์ก็เป็นการที่พระองค์ทรงรับเราจากโลกนี้ไปอยู่สวรรค์ดังนั้นความชอบธรรมมันไม่ได้ว่าจะได้มาง่ายๆมีผู้หนึ่งมาตายไถ่บาปเรามีผู้หนึ่งมาจ่ายราคาแทนเราจึงอยู่เราได้รับของฟรีแต่มีคนจ่ายแทนเราไม่ได้จ่ายอะไรแต่มีพระเยซูคริสต์มาทำแทนเรามาจ่ายแทนเรามาให้ชีวิตแทนเราแต่ที่จริงแล้วการที่เราจะได้ไปสวรรค์หรือเป็นคนชอบธรรมค่าจ้างของความบาปก็คือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์เราไม่สามารถที่จะพ้นจากนรกได้เลยแต่พระเยซูคริสต์เป็นผู้ประทานให้กับเราเพราะฉะนั้นการที่เรามีชีวิตอยู่โลกนี้เป็นการที่เราต้องมีพระเยซูอยู่ด้วยแล้วก็เรายอมรับพระองค์เรากลายเป็นคนชอบธรรมและพระองค์จะทรงให้ผลผลิตแห่งความชอบธรรมมีจุดยืนที่ถูกต้องเราจะเกิดผลแน่นอนให้พระเจ้าได้ทรงอวยพรและก็สถิตอยู่กับเราให้เราสามัคคีธรรมกับพระเจ้าอย่างไม่ธรรมดาเราจะมีเสรีภาพที่แท้จริงหมายความว่าเราจะไม่มีความกลัวเพราะว่าเราไม่ถูกกล่าวโทษไม่ถูกลงโทษแม้ว่ามนุษย์จะกล่าวโทษเราแต่มารซาตานไม่มีสิทธิ์เพราะว่าพระเยซูจะเป็นทนายให้กับเราพระเยซูจะเป็นผู้ที่จะเป็นปากเป็นเสียงแทนเราพระองค์จะต่อสู้แทนเรา นะพระองค์ประกาศแล้วพระองค์รับประกันแล้วเราก็ไม่ถูกกล่าวโทษไม่ถูกลงโทษ นะและตัวเราเองก็ไม่รู้สึกด้อยค่าเพราะว่าพระเยซูจ่ายราคาสูงตายแทนเราเรามีค่ายิ่งนักพระองค์รักเราจนมาตายแทนเราหลายคนที่จะคิดฆ่าตัวตายฟังทางนี้พระเยซูรักคุณและพระเยซูมาตายแทนคุณการตายของพระองค์จะไม่เสียหายนะคะถ้าคุณยอมรับและคุณเชื่อฟังแล้วก็รักพระองค์แล้วก็ยึดมั่นในพระเยซูคริสต์ความชอบธรรมของพระเจ้าจะเบ่งบานในชีวิตของเราเราเป็นคนมีค่ายิ่งนักสำหรับพระเจ้าเรามีอิสระเรามีเสรีภาพให้เราสำแดงตัวตนของเรานะที่จะเคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้าที่เราจะรับใช้พระเจ้าด้วยความรักนมัสการพระเจ้าด้วยความเข้าใจสามัคคีธรรมกับพระองค์เพราะเรารู้ว่าเรามีจุดยืนที่ถูกต้องกับพระองค์ ไม่มีใครที่จะเป็นคนชอบธรรมบริสุทธิ์จนเราไปสวรรค์ได้แต่ว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตในโลกนี้โดยมีพระเยซูพระองค์จะเป็นผู้รับประกันความชอบธรรมของเรา และการที่คริสเตียนทำดีเพราะเราเป็นชาวสวรรค์นะคะ เราไม่ได้ทำดีเพื่อจะแลกไปสวรรค์แต่เราทำดีเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าเราประกาศพระสิริเราประกาศความรักของพระเจ้าเราประกาศข่าวประเสริฐเราสำแดงข่าวประเสริฐเราสำแดงพระเยซูคริสต์นั่นเองเพื่อคนมากมายจะได้รับความรอดเพื่อคนมากมายเขาจะได้รับพระพรผ่านชีวิตของเราและเราก็จะได้ชีวิตของคนเหล่านั้นมารู้จักกับพระเจ้าและเขาจะไม่ต้องไปตกนรกไม่ต้องอยู่ในอำนาจของผีร้ายวิญญาณชั่วไม่ต้องอยู่ในคำสาปแช่งมีเวรมีกรรมใช่ไหมเมื่อเขามีพระเยซูพระเจ้าบอกว่าทุกคำสาปแช่งพระองค์สามารถที่จะทำลายและให้เราหลุดพ้นให้เราพ้นเวรพ้นกรรมได้ เพราะฉะนั้นก็ขอท้าทายนะคะพระเยซูเป็นคำตอบพระเยซูเป็นผู้ประกาศว่าเราเป็นคนชอบธรรมพระเยซูประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเราเราจึงอวดไม่ได้ว่าเราเป็นคนทำดีแล้วก็จะไปสวรรค์เองสวรรค์มีเจ้าของนะคะถ้าเราไม่รู้จักเจ้าของสวรรค์เราก็ไม่สามารถไปได้แม้ว่าเราจะทำดีขนาดไหนความดีของเราพระเจ้าประกาศว่าเท่าผ้าขี้ริ้วเพราะฉะนั้นก็ไม่มีทางใดไม่มีทางอื่นในพระเยซูเท่านั้นนะคะในหนังสือกิจการบทที่4ข้อ12ก็บอกกับเราชัดเจนว่าไม่มีใครที่จะช่วยเราให้รอดพ้นจากความบาปได้ไม่มีใครที่จะนำเราไปถึงสวรรค์ได้ไม่มีทั่วใต้ฟ้าก็มีพระเยซูเท่านั้นเพราะฉะนั้นเรื่องของพระเยซูต้องประกาศออกไปทั่วโลกก่อนที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาก่อนที่เราจะไปอยู่กับพระองค์ก็ขอพระเจ้าให้เราเป็นภาชนะของพระเจ้าได้ประกาศข่าวประเสริฐได้ประกาศความชอบธรรมได้หว่านความชอบธรรมของพระองค์ออกไปได้แจกของขวัญให้กับผู้คนมากมายก็คือแจกพระเยซูคริสต์ นะคะประกาศข่าวประเสริฐเพื่อคนมากมายจะได้รับความรอดจะได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าได้รับความชอบธรรมที่สมบูรณ์แบบที่มาจากพระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์ผู้ทรงประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเราผู้ทรงตายไถ่บาปเราผู้ทรงประทานความชอบธรรมของพระองค์ให้เป็นของขวัญที่ล้ำค่าและดลใจให้เราตระหนักถึงการครอบครองของพระเจ้าเพื่อจะปกครองและครอบครองในชีวิตของเราในแผ่นดินโลกนี้ข้าพงขอบคุณพระเจ้าที่พระคุณของพระเจ้านั้นทำให้เราทั้งหลายไปต่อแล้วก็ทำให้เรามีพลังทำให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องขอบคุณพระเจ้าที่เราจะมีเสรีภาพมีอิสระโดยที่พระเยซูมาเป็นของขวัญเป็นความชอบธรรมของพวกเราเราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพรค่ะ
เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้า พี่น้องทุกท่านนะคะ
อวยพรอัครทูตผู้เผยและพี่น้องทุกคนนะคะขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองทุกคนค่ะชาโล
ค่ะ